นะอ่าให้ล่าสุดเห็นมีภาพหลุดควงทอมเป็นไงคะคนนี้
เป็นเพื่อนเฟิร์นเองค่ะ เพื่อนที่มหาลัยเลยเพื่อนสนิทกันเลยค่ะ
อื
เขาบอกว่าเราเปลี่ยนเพศแล้วไม่เอาแล้วผู้ชายอะไรเงี้ย
ม เออ
<laughs> ก็จริงๆก็เคยเจอข่าวแบบนี้มามาบ้างอะค่ะ แต่ว่าคนนี้เป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ
อืมเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันหรือว่าอะไรยังไงคะ
เป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันค่ะ เรียนมหาลัยเดียวกัน เรียนคณะเดียวกันเอกเดียวกันเลยอะไรเงี้ย แล้ววันนั้นเหมือนไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ แต่มีเพื่อนอีกคนนึงไปด้วยนะคะ ก็โวยวายว่าเฮ้ยทำไมไม่เห็นเขาอยากออกหนังสือด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยกับเพื่อนหรือยังคะพอมีภาพออกมา
คุยค่ะมันไลน์มาด่าหนูว่าแบบหนูทำมันเสียหายเพราะว่ามันมีแฟนหนู
เออ กลัวคนจะเข้าใจผิดไหมคะว่าเราเห็นแล้วแบบเออ
หนูตลกอะหนูโดนล้อมากกว่าว่าคบกันหรออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็มีแฟนของมันอะไรเงี้ยมันก็แบบมาโวยวายว่าเฮ้ยมันเสียหายนะอะไรเงี้ย
อื
แล้วจริงๆสเปคเราชอบผู้หญิงเอ้ยชอบผู้ชายชอบทอม
ม
<laughs> จริงๆหนูชอบผู้ชายค่ะแต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันใช่แล้วหนูว่ามันก็แบ่งเพศกันไม่ได้หรอกค่ะ
อืมคนของเราแบบว่าคนที่คุยคุยกับเรามีแบบเข้าใจผิดมีไหมคะหรือมีถามไถ่อะไรบ้างไหม
อาจจะยังไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษที่แบบเอ้ยจะต้องมีการถามไถ่อะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้แสดงว่าตอนนี้หัวใจก็ยังว่างเหมือนเดิ
ว่างค่ะ
ม
มีใครคุยเป็นพิเศษไหมคะ
<laughs> ก็มีคนเข้ามาคุยบ้างนะคะแต่ยังไม่มีแบบใครคุยเป็นพิเศษขนาดนั้น
คุยบ้างนี่ส่วนใหญ่เป็นข้างในหรือนอกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนมากกว่าค่ะเป็นเพื่อนที่มหาลัยเดียวกันเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบว่าในวงการอะไรเข้ามาไหมคะ
เออไม่มีนะคะตอนนี้
อืมงานละครล่ะคะตอนนี้ช่วงนี้เหมือนห่างๆไป
อ่าตอนนี้ fitting คุณผีค่ะแล้วก็จะเปิดกล้องคิวแรกสามสิบนี้แล้วค่ะ
อืม
อันนี้เรื่องนี้เล่นกับ
เล่นกับพอสค่ะ
อ่า เป็นเนื้อเป็นเนื้อเรื่องอะไรยังไง
เป็นละคร comedy ค่ะ comedy เป็นแบบพอสเป็นผีค่ะในเรื่องแล้วเราก็เป็นแบบเหมือนกับพิธีกรรายการผีทำงานเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เคยเคยมีข่าวกับพอสจิ้นกันด้วยนี่
เออ
อ่า
มันจะมีแบบไหม
พอสเป็นข่าวกับทุกคนเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นจิ้นก็ดีเหมือนกันหรือยังไง
<laughs> ก็ถ้าเกิดมีคนมาดูละครเยอะขึ้นก็ดีค่ะ
เออเล่น comedy เป็นไงคะเป็นถือว่าเป็น comedy เรื่องแรกเลยหรือเปล่าเต็มตัว
ก็ก็เรื่องแรกๆเลยค่ะว่าส่วนใหญ่จะเป็นดราม่าซะส่วนใหญ่ก็แล้วก็มี comedy ก็น่าจะเป็นแม่มดนะคะแต่เรื่องนี้ก็จะเป็นแบบค่อนข้างจริงขึ้นมาหน่อยก็น่าสนุกดีค่ะ
อ่ะขออนุญาตถามเรื่องใหม่ละกันว่าโดนก๊อปอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเขามีมาปรึกษาบ้างไหมภาพมันคอ
ก็เขาอาจจะไม่ได้มาปรึกษาเรื่องนี้โดยตรงแต่ก็เห็นความตั้งใจที่เขาทำทุกอย่างเขามีความสุขกับการตะเตรียมผ้าพันคอของเขามากทุกขั้นตอนเลยเขาแบบเฮ้ยลายนี้เป็นไงอะตัวชอบสีเข้มสีอ่อนเขาจะมีความสุขกับการทำผ้าพันคอของเขามากค่ะ
แต่พอโดนก๊อปแล้วเออเห็นมีประเด็น
ก็ก็แต่เฟิร์นว่าใหม่เขาเป็นคนที่ไม่คิดมากขนาดนั้นนะคะอาจจะอาจจะรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ใช่คนแบบเก็บมาคิดเจ้าคิดเจ้าแค้นเพราะเขาไปมีสมาธิกับเรื่องอื่นแต่เขาก็จะลืมเรื่องนี้แล้วอ่ะ
อย่างล่าสุดเห็นบอกว่ามีข่าวแบบว่ากับผู้จัดการคนเดิมเขาที่ว่าซื้อของก๊อปมาอะไรเขามีได้มาพูดคุยกับเราไหม
ส่วนใหญ่หนูจะไม่ค่อยถามเขาเรื่องนี้อะค่ะถ้าเกิดเจอกันก็อยากคุยเรื่องอื่นเพราะเฟิร์นเชื่อว่าคนคงถามเขาเรื่องนี้เยอะแล้วอะไรเงี้ยคุยกันเรื่องอื่นดีกว่า